สวัสดีตอนสายๆ นะคะ นี่ป่าเห็ดนะคะ นี่เจอเห็ดแล้ว เจอเห็ดแล้ว ให้ดู อันนี้เห็ดฟาง อันนี้เห็ดตาตี ก้างกัดอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เราไม่เอา นี่เห็ดฟาง ดูนะคะ อันนี้รู้สึกว่าแก่ไปหน่อย แต่ว่าเราก็จะตัด นี่เราจะไม่ดึงมาวันนี้ นี่ตัดขาออก อันนี้ยังเด็กๆ น่ากิน อันนี้ เราก็จะเอามีดสอดลงไปลึกๆ นี้ ตัดขึ้นมา นี่ เห็นปะ นี่ นี่ หัวมันจะย่นๆ อย่างนี้ เห็นเนี่ย เห็ดฟาง เห็ดนี้กินอร่อย คนนิยมกิน แต่เขานิยมกินเห็ดเฮรากุตาติกับซุปเปโรวาเวโร แต่คนไทยชอบกินอันนี้นะคะ เก็บเห็ดที่ฟินแลนด์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดฟางนะคะ ดูนะคะ หน้าตามันเป็นแบบไหน นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดฟาง อันนี้ถ้าบ้านเราก็เหมือนเห็ดปวกนะคะ ทำป่นหรือว่าทำต้มยำอร่อยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ตื่นเต้นมาก อันนี้อ่อนอยู่เลยค่ะ อ้อ อันนี้เป็นเด็กน่ากินนะคะ ค่ะ ดูสิคะ ลักษณะเห็ดนะคะ อุ้ย น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม นี่เราได้แล้วเราก็ตัดขามันออกนะคะ นี่ที่เราได้อยู่ในถังแล้วนะคะ ป่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือป่านะคะ ป่าเห็ดนะคะ เห็นไหมคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ นี่อาการเวลาเจอเห็ดนะคะ โอ้ย เห็ดค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ดูดิ อันนี้เฒ่าไปหน่อย แต่ก็ว่าน่าจะยังใช้งานได้อยู่ อุ้ย มีแมลงเต็ม อันนี้เราไม่เอา เราเลือกได้ เราเป็นผู้เลือก เราจะกินเด็กเท่านั้น นี่ นี่ นี่มันยังไม่โผล่ดินเท่าไหร่แบบเนี้ย อร่อย ตัดหน่อย นี่ นี่ โอเค ได้มาแล้ว นี่นะคะ ป่า มันจะขึ้นที่ป่าที่มันมีเฟิร์นแบบนี้ค่ะ เห็ดฟาง นี่ เจออีกแล้ว เจอหลายดอกเลย นี่ นี่ นี่ก็ใช่ นู่นก็ใช่ นั่นก็ใช่ โน่นก็ใช่ ทางโน้นก็ใช่ โอ้โห มันเยอะมาก แต่ว่าเราไปดูอะไรกันดีกว่า ตรงนี้มันจะมีนกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูนะ มันจะมีนกเจาะต้นไม้ มันหากินกับต้นไม้ ดูนะ ดูมัน นี่ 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 เจาะใหญ่เลย ปากแข็งมาก